สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราก็มาพูดถึงการดราฟนะครับด้วย โหนดใหญ่นะครับ ก็คือ มีสมาชิกบางท่านแบบว่าดราฟไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ารู้สึกว่าโหนดที่เรา มันเล็กนะครับ เวลาจับมันจะลำบากนะครับ ก็คือสมมติว่าเวลาที่เราจะดัดเนี่ย เพราะบางทีจับโหนดไม่โดนเนี่ยก็จะทำให้มี ความยุ่งยากในการ ดัดนะครับ เพราะว่าคนที่เริ่มต้นหัดใหม่ๆนี่ก็จะ จับไม่ค่อยโดนนะครับ อันนี้เราก็ จะมาเริ่มจากการปรับ ขนาดของโหนดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ให้เรามากดที่ Tool Option ครับ แล้วก็ Workspace นะครับ แล้วก็กด Edit นะครับ เราก็จะเห็น Node Size นะครับ ก็คือเป็นปกติก็จะอยู่ที่ Size Small นะครับ ถ้าเราอยากได้ไซส์ใหญ่ๆเราก็เปลี่ยนเป็น โหนดใหญ่นะครับ โหนดใหญ่นี่ก็จะเห็นโหนดชัดเจนเลยว่าโหนดจะอยู่ในตำแหน่งไหนทำให้เราสามารถจะ เรียกว่าดัดได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ แต่คนที่เป็นแล้วนี่ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าโหนดมันใหญ่บางทีมันไปจุดเล็ก ๆ ที่มันซ้อนๆกันใกล้ๆกันเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาว่า มันทำให้ตัวโหนดเนี่ยจับไม่โดนด้วยนะครับ แต่ก็คือช่วงแรกๆที่เราฝึกเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนในจากตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ มาพัฒนาเป็นตัวเล็กนะ อันนี้ ก็คือหลังจากที่เราตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเส้น สักครู่สักนิดนึงนะครับ ก็คือโหนดเนี่ยมันจะมีอยู่ เราจับที่ Shape Tool ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีแท่งที่โชว์ว่า สมมุติว่าเราจับที่ตรงนี้ ผมคลิกไปที่เส้นนะ มันแสดงว่าเป็นเส้นตรงนะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็คือ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ มันแสดงเป็นเส้นตรงอย่างนี้ นะครับ เมื่อเรากดเส้นตรงเนี่ย มันจะ กลายเป็นเส้นตรง เพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวพอดีดราฟมันมาแล้วมันจะเกิดปัญหานิดนึง เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นตรง สมมุติเราคลิก แล้วปรับให้เขาเป็นเส้นตรง เส้นตรงเนี่ย ระหว่างโหนด2อันเนี่ยจะไม่มีแขน นี่คือแขนใช่ไหมครับ ก็เส้นจะมี2แบบนะครับ ก็คือเส้นตรง นะครับ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่า คุณสามารถเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งได้ แต่คุณเปลี่ยนเป็นเส้นตรงไม่ได้ เพราะมันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนั่นเองครับ แล้วก็เรามาแตะตรงนี้ปุ๊บ มันเป็นเส้นโค้งนะครับ เราก็รู้ว่าตรงนี้เป็นเส้นโค้ง แล้วก็ สามารถจะเปลี่ยนเป็นเส้นตรงได้ เราจะรู้ได้เป็นเส้นโค้ง เราก็ดูสังเกตดูจากแขนก็ได้ ถ้าเขามีแขนนี่ก็แสดงว่าเส้นนี้คือเส้นโค้งนะครับ ส่วนถ้ากดเข้าไปแล้วมันไม่มีแขน แสดงว่าฝั่งนี้เป็นเส้นตรง เราสามารถเปลี่ยนได้ระหว่างสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้ง ทีนี้โหนดเนี่ย มันจะมีอยู่2ชนิด ก็คือโหนดที่ ตัดความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ผมจะกดเข้าไปเป็นโหนดตัดความสัมพันธ์ จะเห็นว่าแขนโหนดมันจะมีเชื่อมกันระหว่าง2เส้น เมื่อเราตัดความสัมพันธ์แล้ว พอเราปรับด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเขาไม่หมุนตาม เห็นไหมครับ เขาไม่หมุนตาม ทีนี้เราตั้งเป็นแบบ มีความสัมพันธ์ต่อกันนะมีความสัมพันธ์ต่อกันปุ๊บ การที่มีความสัมพันธ์นี่มันก็มี2ลักษณะอีกก็คือว่า สมมาตรแขนเท่านะครับกับสมมาตรแขนไม่เท่าผมจะเปลี่ยนเป็นสมมาตรแขนเท่านะครับ อันนี้คือสมมาตรแขนเท่าพอเราปรับเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บจะเห็นว่าเส้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับแต่ว่าตัวแขนเนี่ยเขาจะ ทำการแบบเหมือนกับว่า แขนจะ หดสั้นแล้วก็ถ่างออก นะครับ เรียกว่าสมมาตรแขนเท่านะครับอันนี้จะเป็นสมมาตรแขนไม่เท่า พอเรากดสมมาตรแขนไม่เท่าโหนดนี้จะเปลี่ยนเป็นสมมาตรแขนไม่เท่าเราปรับด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะไม่ยืดโหนดออกตามนะครับอันนี้เรียกว่าสมมาตรแขนไม่เท่าในกรณีที่เราต้องการดัด เส้นแบบ อย่างนี้นะครับ เราสามารถจะเลือกการลักษณะการ ดัดได้นะครับอ่ะทีนี้เราก็ มาดูกันดับ ใบโพธิ์ของเรานะครับอันนี้ผมก็นำรูปเข้ามาเป็นรูปใบโพธิ์นะครับทีนี้เราจะมาดับเส้นให้ เข้ากับใบโพธิ์นี่นะครับเราก็ล็อก Object ไว้ก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เขาเคลื่อนที่เวลาที่เรา ทำการดาบนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเดินเส้นนำก่อนผมจะใช้เครื่องมือ Bezier Tool นะครับแล้วเราก็คลิก คลิก คลิกแล้วปล่อยคือเล็งเข้าไปที่ปลายของเส้นแล้วก็คลิกปล่อยคลิกปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นให้เข้ามาจบที่โหนดที่เริ่มต้นนะครับ ทีนี้ผมได้แล้วได้เป็นรูปใบโพธิ์แล้วแต่ว่ามันลักษณะมันไม่ใช่นะครับเพราะเราก็ต้องทำการ ดัดเส้นให้มันเข้ากับรูปทรงนะครับ โดยการที่เราใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ Select Node ทั้งหมด Select Node ทั้งหมด โหนดทั้งหมดถูกเลือกเอาไว้แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยน ทุกอันเป็นเส้น โค้ง นะครับตรงนี้ กดปุ๊บ ทุกจุดจะกลายเป็นเส้นโค้งหมดนะครับ แล้วก็ ทุกจุดตัดความสัมพันธ์กันหมดเห็นไหมครับ เวลาที่เลื่อนฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเขาจะไม่เลื่อนตามนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มตัดเส้นให้เข้า กับเส้นที่เราต้องการแล้วที่เราไม่ต้องไปสนใจจุดอื่นดูแค่จุดเดียวพอเวลาที่เราฝึกท้าใหม่ๆเนี่ย แตะนะครับมันเป็นเส้นโค้งอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันใสเรารู้อยู่แล้วเป็นเส้นโค้งเส้นโค้งจะต้องมีแขนสองฝั่งเสมอเห็นไหมครับ นี่คือโหนดวิ่งจากเส้นนี้มาเส้นนี้แล้วก็ขึ้นนี่คือแขนของมัน เราก็ดัด เส้นให้เข้ากับ โครงร่างของใบโพธิ์นะครับ เห็นไหมครับมันจะทิ้งโค้งสวยเลย ทีนี้เราตรงนี้เราก็มาดัด ทีนี้เนื่องจากว่า โหนดมันไกลเกินไปนะครับถ้าเราจะ บิดซ้ายบิดขวาบิดยังไงมันก็ไม่ลงตัวเพราะว่า มันมีแนวการโค้งที่มากกว่านั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเพิ่มโหนดเข้าไปนะครับ แต่ก่อนจะจับโหนดแล้วก็มีการ ปรับโหนดเนี่ยเพื่อนสมาชิกต้องมาปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเราเปิดตัวนี้ snap to object ไว้เวลาเรา จับโหนดออกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนเนี่ยเขาจะพยายามดูดติดไปที่ตำแหน่งเดิมเสมอเห็นไหมครับ ทำให้มัน ยากครับ เราก็ต้องการปิดโหนดปิดไม่ให้มัน snap เสียก่อน เพื่อที่จะ ทุกเส้นเป็นอิสระต่อกันนะครับ เราก็ นำเส้นตรงนี้มา กะว่าให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บโหนดก็จะเป็นโหนด สมมาตรแขนไม่เท่านะครับ เราจะดูออกเลยเพราะว่า เราแตะเข้าไปปุ๊บมันตัวนี้ยุบอยู่ แสดงว่ามันเป็นสมมาตรแขนไม่เท่า พอเราดัด ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มุดตามใช่ไหมครับ เราก็ดูว่า เขาหมุนตามมาที่ในตำแหน่งที่มันแนบกับตัววัตถุพอดี แล้วก็ดับเบิลคลิกเพิ่มโหนดเข้าไป แล้วก็ดัด เราดัดปุ๊บไอ้ตรงนี้ตามเราอาจจะ ทำแบบว่าตัดความสัมพันธ์ช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงแล้วจะได้มองเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้าโค้งของไปตัว ตามตัวใบเลย เราใส่เข้าไปปุ๊บเราก็เลื่อนนิดนึงตรงนี้มันเกิด ปัญหาใช่ไหมครับ เราก็ ตัดความสัมพันธ์มันออกนะเพื่อที่จะให้มันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับไอตัวที่เป็นเส้นถัดไปเห็นไหมครับ เราดัดขึ้นมาปุ๊บเราก็ ใช้ตัวนี้ดัดโค้งเข้าไปตามตัวเส้นของมันนะครับ ดับเบิลคลิกเพิ่มโหนดเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็ดัด เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ เราก็เข้าไปแล้วก็ไปเดินเดินไล่ตามเส้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดินไล่ตามเส้นไปเรื่อยๆ ถ้าดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมัน น่าจะไกลได้กว่านี้เราก็เลื่อนไปได้นะครับ เลื่อนไป แล้วก็ตรงนี้เราก็ดับเบิลคลิกเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อ เพิ่มรอยหยักนะครับตรงนี้เราก็เพิ่มรอยหยักเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วโหนดมันก็ใหญ่ด้วย เราก็มองเห็นได้ง่ายนะครับ เราก็ ดัดเอาเส้น คือจับเส้นเราอาจจะใช้วิธีจับแขนด้วยก็ได้นะครับ หรือจับที่ตัวเส้นแล้วดัด อันนี้ก็ ค่อยๆทำไปเราจะเกิดความคุ้นชินนะครับ ผมเพิ่มโหนดเข้าไปแล้ว แล้วผมก็เพิ่มโหนดตรงนี้ แล้วก็ดึงดัดมา เห็นไหมครับ มันก็ทิ้งโค้งตามแนวเส้นของมันแบบมาเรื่อยๆ เราก็ทำการดัดมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้เราก็ อาจจะ งงก็ซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็ จับเส้นไว้แล้วก็ดึงออกมา ตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เราไม่อยากให้เขาเปลี่ยนตาม เราก็ตัดความสัมพันธ์ แล้วก็ดัดให้มันตรงนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามานี่ละเราเพิ่มโหนดเข้าไปนะครับ พอเราดูบ่อยๆเนี่ยเราจะเคยชินกับการเพิ่มโหนดเข้าไป อย่างตัวนี้มันนูนเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วก็ ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับ ต้องจับให้โดนก่อน เราไปคลิกที่เส้นแล้วก็ เห็นไหมครับยกไปปุ๊บมันก็โค้งเป็นภูเขาเลย เพิ่มโหนดตรงนี้เพิ่มโหนดตรงนี้ แล้วก็ดัดเข้าไป เราก็ดัด กดเพิ่มโหนดเข้าไปแล้วก็ดัดนะครับดัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเข้ากับแนวเส้นของ ขอบใบพอดีพอดีนะครับ ถ้ามันไม่หงิกงอเราก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม โหนดนะครับยกเว้นมันจะ หงิกไปหงิกมาเนี่ยเราก็เพิ่มโหนดเข้าไปเพื่อเป็นการ ให้เพิ่มตำแหน่งได้อย่างตรงนี้ก็ไม่ต้องถ้าดูแล้วว่า มันมีความโค้งเป็นแนวเดียวเนี่ยเราก็ดัดได้เลย นะครับตรงนี้ผมก็เพิ่มโหนดเข้าไปแล้วก็ ไปดัดตรงปลายนิดนึงเห็นไหมเส้นมันจะทิ้งโค้งสวยเลย ปุ๊บแค่นี้เราครบแล้ว แต่ตรงนี้อีกนิดนึงครับ ดัดโค้งเข้ามาปื๊ดมานี่แล้วก็มาดัดตรงนี้ อาจจะลำบากก็เพิ่มจุดเข้าไปเพิ่ม เลื่อนเข้ามา เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้เส้นตามเส้นใบเรียบร้อย พอเราดึงออกมาตัวเนี้ย มันจะกลายเป็นใบโพธิ์ ซึ่งดูแต่รูปทรงเนี่ยเหมือนใบโพธิ์เลยเพราะว่าเราดามมาจากของจริงดูกี่ครั้งก็กลายเป็นของจริงอยู่ดีใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะไปใช้งานเราก็สามารถจะ นำตัวนี้ไปใช้เป็นใบโพธิ์ได้นะครับก็ ทำการ เพิ่มหน่อยเพิ่มก้านเข้าไปนะครับ ผมเพิ่มก้านเข้าไป ก้านนี้ก็ควรจะอยู่ในตำแหน่ง ตรงกลางนะครับนี่ครับโหนด มาให้โหนดมันชนก่อนเพื่อจะให้มันเชื่อมเป็น ชิ้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็ อาจจะดัดเส้นใบให้โค้งนิดนึงไอ้เส้นก้านให้โค้งนิดนึง นะครับเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งแล้วก็ดัดให้เขาโค้งนิดนึง อย่างนี้นะครับ เป็นเส้นโค้งแล้วก็ ดัดให้โค้งนิดนึง แค่นี้เองเราก็ ทำการ เรียกว่าเชื่อม เพื่อให้เขากลายเป็นเซตเดียวกันนะครับเราก็กดตำแหน่งให้ดีๆนะครับ แล้วก็เชื่อม เขาจะกระจายเป็นใบโพให้เราใช้งานได้เลยนะครับเราก็สามารถจะเอาใบโพเนี่ยไปทำเป็นซุ้มใบโพนะครับได้นะครับเอาไปเป็นแบบว่าแบบเป็นใหญ่แล้วก็ เล็กอย่างเงี้ยเราก็ย่อย เราก็จะทำใบโพใบเล็กได้ใบใหญ่ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่จะเป็นตัวเส้นได้ก็คือ ใช้เส้นของตัวที่เราดับแนบกับตัววัตถุเนี่ย ทำการจับเส้นกับจับรูปเอาไว้จากนั้นเราทำการ intersect นะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกก่อนนะครับ จับเส้นไว้จับรูปไว้ intersect นะครับเมื่อ intersect แล้วผม จะได้ ใบ ของจริงขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนกรรไกรอ่ะเข้าไปตัดรูปภาพใบโพธิ์นะครับ แต่ทีนี้เราพอเราดูเอ๊ะตรงนี้มันรู้สึกว่าพิกเซลมันไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็ทำการดัดได้ เพราะว่าตรงนี้มันยังคงเป็น เส้นเหมือนเส้นเวกเตอร์อยู่นะครับ เราก็สามารถ จะดัดได้นะครับ แล้วก็เพื่อจะ หลบแนวที่เขา ไม่สวยออกไปให้หมดนะครับ คือตัดแนวพวก เส้นออกไปนะครับ เท่านี้เพื่อนสมาชิกก็ได้ก้านใบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายจริงๆ นะครับ เราก็อาจจะเอา ขอก้านมาก็ได้นะครับ ขอก้านมา เราก็ ทำการดราฟเส้นนะครับ ดราฟเส้น แนบไปกับก้านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขาเป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ ดัด จะเห็นว่าโหนดใหญ่นี่มันก็ทำงานง่ายครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเอาจับรูป จับเส้นไว้ จับรูปไว้ intersect นะครับ intersect ปุ๊บเราก็ได้ก้านมา เป็นก้านสีเขียวครับเอามาต่อ หมุนนิดนึง เอามาต่อกับใบนะครับมองไกลเราก็ดูว่าเขาเป็น ใบเดียวกันเลย เราก็เอาไปใช้งานได้นะครับเราก็จับเส้นไว้กับจับก้านไว้แล้วก็ กรุ๊ปนะครับเวลาเข้าไปจะได้ไปเส้นเดียวกันนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ได้ใบโพไปใช้เพียบเลยจากการที่ เราดราฟเป็นนะครับเราก็ สามารถทำงานได้ ง่ายๆนะครับด้วยการทำเส้นนะครับ เพื่อนสมาชิกก็มาดูอย่างตัวนี้มันรอยหยักเราปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติของเขานะครับ มันก็หยักแต่กรณีที่เราต้องการให้มันดัดให้มันตรงเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้โดยการมาดูที่แขนของโหนดนะครับ ว่า เขาเป็นแบบอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เป็นสมมาตรก็คือ <coughs> ช่วงแขนนะมันจะ มีแขนสองข้างซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกันเป็นพื้นอย่างนี้นะครับ มันจะ ทำให้ตัวเส้นอ่ะมันโค้งเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเส้นเหมือนกิ่งอีกถ้าอย่างเงี้ย เราดูปุ๊บเราจับปุ๊บเห็นไหมครับ แขนมันก็ไปคนละฝั่งเลย ถ้าจะให้มันเส้นตรงนี้มัน smooth เราก็ต้อง ทำการดัดให้มัน smooth นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับ เป็นพื้นฐานของการ ดัดเส้นนะครับ แล้วก็เอามาใช้งานจริงๆได้นะครับ ลองอยากให้เพื่อนสมาชิกลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ เส้นก็มันก็มีอยู่แค่นี้ก็คือเส้นมี2แบบ เส้นตรงเส้นโค้ง โหนดมี2แบบ โหนดสัมพันธ์โหนดตัดสัมพันธ์ สัมพันธ์มี2แบบ สมมาตรแขนเท่า สมมาตรแขนไม่เท่านะครับ มีแค่นี้เอง แล้วเราก็สามารถจะสร้างสรรค์งานของเราได้ จากตัวเส้นของเรา เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ลองไปฝึกฝนนะครับ เมื่อทำตรงนี้ได้เราไปเจอรูปอะไรมา เราเอามาดราฟได้หมดเลย แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ